สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นะ วันนี้กลับมาในวันอาทิตย์นะฮะ ของตอนที่ 2 ของ GAMEOVER The Mission นะฮะ รอบนี้ก็
คราวนี้ผมมาด้วยนะครับ คราวที่แล้วผมติดธุระนะฮะ
นะฮะ บิ๊กก็แชมป์เก่าจากวันเสาร์นะ แล้วก็ซุปเปอร์เลนใช่ปะซุปเปอร์เลนที่อ่านถูกปะโอเคนะ
อย่า
อย่านะ หรือแฟรงค์ใช่ไหมพี่เรียกไม่ผิด
อาจ้าจ้าจ้า
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะ
อาจ้าจ้าจ้า
ในวันนี้นะเราจะมีภารกิจอะไรบ้างนะฮะเราจะยากเย็นหรือเปล่าถามสองคนดีกว่าฮะทั้งสองคนเนี่ยผ่านในการเล่น Minecraft มานานยังฮะ เริ่มที่ซุปเปอร์เลนก่อนฮะ
เดือน
ปีกว่าๆแล้ว
ปีกว่าๆแล้ว น้องบิ๊กกีฬาลาละฮะ
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆนี่เห็นได้ชัดนะว่า
เป็นอะไรที่ต่างกันมาก
ประสบการณ์เขาขั้นสูงจริงๆนะฮะ
โอ้ยล่วงอีกแล้ว
ภารกิจแรกของในวันนี้นะฮะ
เออรวยบ่อยจัง
ง่ายๆฮะให้ไปสร้างบ้านนะบนต้นไม้นะเห็นไบโอด้านหลังนะเต็มเลยนะฮะ
ฮะ สามเปิดเลยไหม
จะเปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวให้วิ่งแล้วก็ไปตัดต้นไม้ที่ชอบเลยเอาไปเลยครับ
เอาเลย
คราวนี้
วิ่งให้เร็วเลยครับ
ให้เวลาทั้งหมดนะ15 นาทีนะในการทำบ้านนะฮะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ต้องตามคุณซุปเปอร์เลนไปเองนะครับ
ครับ ผมพี่ตามบิ๊กไปนะฮะ
ฮะ
เขาคุณคอป
สิ่งแรกที่ยากที่สุดของการสร้างบ้านบนต้นไม้ไบโอก็คือมึงต้องปีนต้นไม้โดยไม่ต้องตกตายนะฮะ
ครับ ไปดูเครื่องกิโยตินให้ผมหน่อยครับ ไปดูเครื่องกิโยตินให้ผมหน่อย โอ้
เริ่มทำไม้กันแล้วนะฮะ
If you know what I mean
ไปดูเครื่องกิโยตินให้หน่อยไปดูเร็ว
โอเค
ตึงตึงตึงนะ
มันมีใครโยนอะไรอยู่ข้างๆเลยติ๊กตักตักตัก
แตกแตกแตกนะ
ไปดูฮะเนี่ยทางเครื่องกิโยตินสังหารของเรานะครับ ยังพร้อมที่จะฆ่าผู้แพ้นะฮะ นี่หล่อมากครับพยักหน้าเลยครับ สิงห์ครับ สิงห์ครับ
น้องสิงห์ตอนนี้ได้รับบทบาทไปเป็นเครื่องรับเครื่อง
เอาเลือกต้นไม้ให้เลือกต้นไม้เลยฮะ
นี่ฮะ
กิโยตินนะครับ โอเคกล้อง เป็นกล้อง
โอเคนะ
นะครับ
ทางด้านพี่เต้เป็นไงบ้างครับ
ทำการตัดไม้
อ๋อตอนนี้กำลังหาไม้ในการทำบ้านอยู่ฮะ เริ่มแล้วนะฮะ นะฮะละเอียดบ้านก็เหมือนเดิมง่ายๆนะฮะคือขั้นต่ำต้องมี3อย่างนะฮะไอ้4อย่างนะฮะ มีกล่องนะฮะมีโต๊ะ crafting table แล้วก็มีเตาเผาและสิ่งสุดท้ายเตียงนะฮะ
ครับนี่ในบริเวณนี้จะมีของพิเศษอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
หาเอาเอง เด่นเป็นสง่า
เดินเป็นยังไง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ แถวนี้ไม่โอ้แถวนี้มันเป็นสวรรค์แกะชัดๆฉะนั้นผมจะ
ก็เลยทำเตียงได้ง่ายขึ้น แล้วมีหมูด้วยนะฮะแถวนี้
ใครหิวก็จัดการนะครับไม่เหมือนตอน
ใครหิวก็ไปกินได้นะ
demo กับ episode 1นะทำไมทีตอนนี้แม่งมีทรัพยากรในการกินแม่งเยอะจังวะ
และแถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีถ้ำด้วยนะครับ ผมเข้าไปดูถ้ำก่อนนะฮะ
โอเคเรา
เนี่ย
โอเคนะ
มาดูทางด้าน
ถ้ำ
ตอนนี้ทางฝั่งของ
พี่เต้ เป็นไงบ้างครับ
มีหมูด้วยฮะในถ้ำมีหมู
บิ๊กนะฮะเริ่มปีนบนต้นไม้แล้วนะฮะคาดว่าเดี๋ยวคงจะได้สร้างบ้านข้างบนแล้วนะฮะ
อ๋อ เริ่มหาแหล่งได้แล้ว
ครับ
ทางด้านคุณแฟรงค์นะครับยังคงหายไปแล้ว
เอา
อ๋อ
ก็บอกให้ติดตามไงครับจะเดบินมาหาพี่ทำไมฮะ
คุณแฟรงค์กลับเข้าไปขุดหินนะครับโอ้โหขุดหินด้วยความเร็วมาก
TP เข้าไปเลย
ครับ
ความเร็วนี่ประมาณหนึ่งก้อนต่อ10 วินะครับเร็วจริงๆ
ยังหาใครไม่เจอสักคนเลย
โอเค
แล้วขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำการเปิดมอนนะครับถ้ามีมอนเสกออกมาถ้ามีมอนออกมาแสดงว่านะครับ
ความผิดของอิสระหาตะ
ความผิดคนเปิดเซิร์ฟครับ
เป็นการ
อ้าว what
นี่ตรงนี้มี
แสดงว่าพวกเราแกล้งครับ
แสดงว่าพวกเราแกล้งนะครับ
แค่นั้นแหละ
บาย แต่มอนที่เราจะเสกมาจะมีเพียงแค่ซอมบี้เท่านั้นครับถ้าเราจะเสก
ครับไม่ต้องกลัวฮะ
ผมขอเสก
ถ้าเราเสกนะครับ
ขออย่างเดียวคืออย่าเสก creeper
ไม่ creeper
โอเคครับเราไม่เสกอยู่แล้ว
เปอร์นี่ไม่เสกครับ
เรามีกฎอยู่แล้วฮะว่าห้ามเสก
เพราะเราขี้เกียจ
creeper เพราะว่าถ้าเสก creeper ก็เจ้าของเซิร์ฟก็เตรียมตัวโมโหแค้นนะฮะ
มาแก้ไขนะครับ
เฮ้บ้านสร้างตรงไหนดีวะ
หาต้นไม้สูงๆยิ่งดีครับยิ่งสูงยิ่งดีครับ
ยิ่งสูงยิ่งดีฮะ
ครับ
มั้งนะแล้วแต่คน
เนี่ยโอ้โห คุณกำลังพลาดสิ่งใหญ่แล้วครับคุณอ่านไม่ออก
ยืน ซุปเปอร์เลย
พีรารันนะพีรารานะครับ
ที่อะไร
พลาดสิ่งบางสิ่งแล้วฮะ
เอาคุณรู้โบนัสผมเหรอฮะว่าผมมีอะไรบ้างอ่ะนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโบนัสไว้ข้างล่างนี้นะฮะ
ไหมฮะครับ
ปิ้งอ่ะขึ้นแล้ว
เนี่ย
คนดูจะเห็น
ชาว
โอเค
เท่านั้นนะฮะส่วนคนนั้น
คุณโอ้ ไม้หล่นไม้หล่นไม้หล่น
ไม่โดน
เนี่ย
กล้องมองไม่เห็นเลยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครไปยุ่งกับบ้านแอดมินนะฮะ
<laughs> แอดมินไม่เกี่ยว
พอดีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเคืองนะครับ
เครื่องอะไร
บ้านแอดมินมีสมบัติอยู่นะฮะ
ถ้าผมเคืองคุณต้องไปดูที่ episode 2วันเสาร์นะครับว่าผมทำอะไรไว้บ้าง
มีสมบัติเพียบฮะ ใครแล้วใครที่อยู่ใน กลุ่มเฟซMinecraft คงน่าจะเห็นอยู่นะฮะ
บ้านแอดมินครับมีของมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยนะครับ
จะไปส่องทำไม
จะไปบอกทำไมล่ะครับ
เจ๋งฮะให้แอดมินโดนปล้น
แล้วมันปล้น ทางฝั่งเขาเป็นไอ้ฝั่งดุยเป็นไงบ้างครับ
กำลังตัดมาอ้าวสรุปคุณพีระเอ้ยคุณพีระลาคุณแฟรงค์ไม่ต้องการต้นไม้ต้นนี้เหรอครับ
นะ
ให้กฎคือสร้างบ้านบนต้นไม้นะครับ
แค่นั้นแหละ
ก็บนต้นไม้เห็นเป็นอะไรอะ
เปล่าครับคุณตัดไม้ไงผมก็สงสัย
ผม
อ๋อ ผมรู้สึกว่าคุณบิ๊กเริ่มหาบ้านตัวเองไม่เจอ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ
คุณบิ๊กครับบ้านคุณจะมี wooden plate อยู่ข้างบนนะฮะอยู่บนต้นไม้มองขึ้นมาดีๆนะฮะ
เออเอาไงดีวะบ้าน
เอาหาบ้านไม่เจอเหรอ
เอาไงดีวะเป็น
ไม่
มานี่ครับมา
ผมบุกบ้านแอดมินก่อนเลยผมอะ
เห็นผมไหมฮะเห็นผมไหมฮะเห็นผมไหมฮะ
ไม่รู้บ้านแอดมินอยู่ไหน
บ้านผมทำไมอ่ะเฮ้ย
เห็นผมไหมฮะ คุณบิ๊กฮะ
นี่มัน
แล้วผมจะ
เห็นผมไหมฮะ
โอ้รู้สึกรู้แล้วเชียวนึกแล้วเชียวว่าบ้านผมมันขาดหายอะไรไป
เพิ่ม
คุณบิ๊กครับคุณบิ๊กหาบ้านอยู่ฮะ
ฮะ หาบ้านไม่เจอ
มานี่ครับตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปฮะ
เป็นคนไม่เก่งสร้างบ้านซะด้วย
บ้านจะอยู่
นี่บ้านแอดมินเพิ่มความยากในการเข้านะฮะ
ตามมาครับตามมาฮะตามผมมาเห็นผมมะ
อ๋ออยู่ไหน
เพิ่มความยากในการเข้าครับพยักหน้า
เราสักครู่อะ
ทำหน้าอุลตร้าแมนแล้วบินไป
ฮะ
เฮ้ยเดือน
บิ๊กครับ
เห็นละ
บิ๊กผมเห็นผมปะ
ฟ้องทำหน้าอุลตร้าแมนแล้วบินไป
บิ๊กครับตามผมมาครับตามผมมาตามผมมา
ครับ
ทางนี้ ทางนี้
มุกมันแป๊กว่ะ
เอาแบบ
นี่สปอร์ตัน
โอตี
เอาแบบบ้านน่ารักน่ารักได้ไหม
ได้
เป็นกับบ้านเลย
ได้หมดเลยครับขอให้เป็นบ้านพอฮะ
มาทางนี้ฮะมาทางนี้ฮะ
ต้องมีเตาเผามีเตียงมีคบไฟด้วยนะฮะ
ขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วก็เจอบ้านเลยฮะ
ไม้ลง
คบไฟด้วย
ครับผม
มีไอ้ทอสนะครับ
อืม
มีไว้ก็ดีครับ โอเคไม้อยู่นี่นะคุณ
อู้ช
ขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปเลยฮะ
หน้าความสามารถ
เวลาผ่านไปแล้วประมาณ
อู้
พี่เต้ครับได้เวลายังครับ
ต้นไหนนะ
เวลาผ่านไปประมาณ3 นาทีแล้วฮะ
โอเค เวลาหมดกี่นาทีนะครับ
15ฮะเหลืออีก12 นาทีนะเห็นไหมฮะบ้านที่มีไม้อยู่
งั้น3 นาทีก็ได้เวลาแล้วเหรอครับ
ได้อะไรฮะ
วอต
วัด
ได้เวลาในการ สร้างบรรยากาศ
สร้างบรรยากาศ เดี๋ยวคน
ทำไมบรรยากาศมันไม่ค่อยได้
เฮ้ย ก่อนอื่นเอาเช้าได้ไหม
ยังไงก็ไม่มีมอนอยู่แล้วครับอย่าไปกลัว
ไม่ได้กลัวแต่มันว้าเว
เอาใหม่ สร้างบรรยากาศ
ดึก
เย้ ร้อนๆที่ชอบเพิ่งเล่นจูออนเสร็จด้วย
1 2 3 4เอาแค่5ตัวพอ
ไหนใครบอกไม่มีมอนเนี่ยโหยังได้เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยแกไปปล่อยตัวอะไรไว้
5ตัวมันกำลังทำการสังสรรค์กันอยู่ไม่คงไม่มีใครไปรบกวนมันหรอก ตื้อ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 
ไม่สั่นสันกันใกล้แถวๆนี้จังเลยนะ
ตื้อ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 คุณพี่เอ้ยคุณซุปเปอร์เลนผมหายไปแล้ว
เดี๋ยว
ผมก็ไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรนะครับผมก็พูดมากหน่อยแล้วกัน
คอปครับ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 
ฟาดิโฮ
มานี่ฮะมาหาผมฮะ
เอ้ยซอมบี้ใคร no no
มา คอปมาหาผมนะครับ
เนี่ยหน้าที่ผม
มาหาผมนะฮะ
ในตั้งแต่ demo แล้วนะฮะผมต้องเจริญรอยตามหน้าที่ครับ
สู้เขานะครับคุณซุปเปอร์เลนโอ้
คอปครับคอปครับ
โว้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 
คอปมาหาผมหน่อยครับ
ปาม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 
เนี่ยเป็นผมนะผมนอนบ้านแอดมินแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยก็บอกว่าสร้างเอง
ดุยก็ได้ฮะดุยลงมาหน่อยดุยมาหาพี่หน่อยดุยมาหาพี่หน่อย
เนี่ยวิถีคนฉลาด
ดุยฮะดุย
แต่เขาคนอื่นเขาไม่ได้ขี้โกงเหมือนแกไง
ฉลาดไหม แก
เอาคอปก็ได้
เจ็บ
คอปหรือคอป
เจ็บ เจ็บไอ้
มันไม่สนใจกูแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผมครับ
ไว้ใครเข้าทังเกิล
ส่วน เป้าตัวนั้นหน่อยเดี๋ยวพี่ไปส่องกล้องของฝั่ง
หน้าที่เดิมใช่ไหมพี่เต้
คุณซูเปอร์เลนครับ
ตอนนั้นหน่อย
นี่คือคำเตือนนะครับคุณเป็นเป้าหมายของซอมบี้ทุกตัว
โอเคฮะทางฝั่งนี้
เร็ว
5 ตัวที่
ก็โอ
มาก
ผมปล่อย
พี่เต้
บ้าน
มา
ครับถ้าใครเสร็จก่อนผมจะทำการปะ redstone 3แท่งนะครับ
ผมฝากทุกคนเลยครับ
ครับ
แต่ท่านผู้ชมนะ ในเซิร์ฟนี้ ไม่ lag นะฮะ
ไม่แหลก
เชิญเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะฮะแต่ว่าต้องคุยกับพี่เต้ก่อนนะ หรือคนเปิดเซิร์ฟด้วยก็ได้ฮะ
ผมรู้สึกว่าผมตั้งแต่เปิดตั้งแต่ผม
ที่เข้ามาเนี่ยเพราะมีใครไปกดไลค์ YouTube แล้วมันเด้งเฟซผมไม่รู้
ขอบคุณ
อย่างนี้นี่เอง
รายการนี้ถ้ามันไม่ดีก็ติชมได้นะฮะ
ชมได้นะฮะ
อย่าด่ากันเลยครับ
แต่อย่ามาด่านะบางครั้งผมก็เห็นว่าด่าผมก็งงครับว่ามันดูไม่ดีตรงไหนก็อยากรู้เหมือนกันอยากจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขได้
ฟองแกล้งซอมบี้
ให้มันมันเคืองอะ
มันเคืองแล้ว
ช่างมันเถอะ
โอ้นี่ก็สร้างบ้านกันเร็วดีนะไม่เหมือนในรุ่นแรกๆกัดจิกกัดจิก
พูดอยู่
เขาไม่เชี่ยวชาญกันหรือเปล่า
พี่เต้
กัดจิกกัด
โอ้เรียบร้อยครับใครตาย
ไปแล้วครับ
ตายทีบีคืนเขาด้วยทีบี เขากับ
ฟ้องจะเอางั้นเลยเหรอ
ไม่เก็บของให้ไง
แล้วไม่เอาไปห้องสังหารเฮอร์เลอร์ นะเพชฌฆาตของเรารอนานแล้วนะครับใช่ไหมครับคุณเพชฌฆาตพยักหน้าด้วยครับ เพชฌฆาตครับ
มันยังไม่ถึงเวลา
โอเค
รู้สึกบ้านยังอยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวนะ
ไม่ใช่ฮะ
ทีวีเขาคืนด้วยนะฮะอย่าลืมนะโอเค รู้สึกบ้านใหญ่มากนะคุณ
อ๋อนี่สร้างบ้านอย่างนี้กลัว monster ไม่ขึ้นเหรอครับ
คุณพีราลาครับคุณจะลงไปทำซากอะไรครับ
เขาไปคงไปหาแร่ของเขาแล้ว
ของของคุณอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับ
ก่อนนะอ๋อฮะ
โอ้เริ่มมีการเผากันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
เราจะทำการส่งซอมบี้สไลด์ไปนะครับ ซอมบี้สไลด์
ซอมบี้สไลด์
ไอ้ผมว่ามันมีคนขัดขวางผมอยู่คนเดียวนั่นนะ
เริ่มมีคนเอาถ่านแล้วนะฮะ คุณแฟงเขา
ไม่ต้องมี กำลังทำถ่านอยู่ไหมครับ
นี่ คุณคิดว่าจะไปเสียวหัวเขาเหรอครับ
เนี่ยฮะ
รู้สึก
เสียงมันหนวกหูมากเลย ปอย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 
เฮ้ยทำไมมันมีซอมบี้อยู่ข้างบนบ้านอย่างนี้ด้วย
เพิ่มความหลอนในการทำงานครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ
ต้องมีอะไรบ้างนะ
ต้องมีเตียงมีกล่องไม้มีเตาเผาฮะแล้วก็มีเทียนปักไว้เพราะว่าดึกๆมันก็ต้องมีซอมบี้เดินผ่านแล้วต้องกลัวแสงไฟกันบ้าง
ได้เวลาซอมบี้ ตื้อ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 
นี่ทางขึ้นบ้านหรูมาก แล้วก็ขึ้นบ้านต่อไม่ได้
นะ มาดูทางฝั่งของบิ๊กนะฮะบิ๊กอยู่นิ่งๆนะฮะ
นึกว่าจะดับอนาถนะครับขึ้นบ้านต่อไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้บิ๊กมีกล่องคราฟแล้วนะฮะ
มีอนุสาวรีย์ด้วยฮะชูนิ้วกลางเลย พี่เต้มาดูมุมผมเลยพี่เต้พี่เต้
ทำไมฮะ
โอ้โห
ทำไมเอ้าโอเคอนุสาวรีย์จริง
ของอยู่ไหนหมดเหรอครับของ
มันไม่ใช่แล้วครับ
เจ๊ของอยู่ไหนหมดฮะ
อ้าวเรียบร้อยครับของหายแล้วครับของ
อ้าว
despawn ไปแล้ว
จบแล้วครับชีวิตคุณ
มีอะไรบ้างฮะไปเอาคืนเขาดิก็แกเป็นคนเก็บอะ
อ้าวก็ผมโยนไปแล้วคุณพิลาลาโดดลงไปเองอะ ผมผิดเหรอ
ไปคืนให้เขาด้วย
เจ้าผิดตั้งแต่เกิดแล้ว
อ้าวเขาลงไปไหนละสงสัยไปล่าแกะแล้วนะ
งั้นเขาก็ผิดตั้งแต่เขาเป็นวุ้นเลย
โอ้
<laughs>
เห็นแต่ไก่นะตอนนี้เห็นแต่ไก่
ต้องมี โอเค
เตียงนอนฮะ
เตียงนอน
เตียงนอนฮะ
พิลาลามีเตียงนอนยังครับยัง
ยังฮะ
ซอมบี้
คุณปิ๊
แอบใต้ร่มเมาต้นไม้เลยไม่ตายฮะ
กผมเอาไอ้นี่ไว้แล้วนะไอ้สองเนี่ย
อะ
โอ้แกะเป็นฝูงเลย
เนี่ยก็ไปเอาจากแกะเลย
ผมจำได้แค่สองอันนี้แหละ
พี่
เหลืออีกกี่นาทีครับเนี่ย
เหลือเหรอครับแป๊บนึงนะ
ก็เร่งหน่อยแล้วกันฮะ
เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับใจเย็นดีครับ
ผ่าน10 นาทีแล้วฮะเหลือ 5 นาที
อย่าวัยรุ่นมากครับ
ผมชราแล้ว
ผ่าน10 นาทีเหลืออีก5 นาทีนะฮะ
พี่เต้เขาชรากว่าฮะ
ฉลาดกว่า โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ พี่ยังฮาสมัยที่พี่เล่น Minecraft ใหม่ๆเลย
นึก อะไรตอนที่พี่เต้14อะ
ไม่ตอนโอ้โหคิดว่า Minecraft โอ้โหตั้งแต่14เลยเหรอ สมัยนั้น มีเด็กคนหนึ่งเคยบอกกับพี่ไว้ว่า
ยาละไนก็
ไม่ใช่
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
เขาก็ถาม พี่ถามเขาไป ชวน
ฝ่ายซูเปอร์เลนหายไปแล้วใช่ไหมครับ
เล่น ชวนเขาเล่นอีกเกมเกมหนึ่งฮะ
เออซุปเปอร์เลนหายไปอีกแล้ว
ซูเปอร์เลนอยู่นี่ผมตามอยู่ไม่ต้องกลัวซูเปอร์เลนไม่หายหรอก
เอาขวดทรายครับมาทำกระจกครับ
เขาทำกระจกอยู่ฮะ
อ่า
อ่า ถ้าใครได้ดูตั้งแต่รอบแรกนะฮะตั้งแต่ demo จะรู้ว่าของพิเศษของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่โปรโมทอะโคตรโปรโมทเลย
เดี๋ยวของวิเศษแกอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าก็ไม่ได้ดู
ไม่เห็นจะเห็น
ขนาดคนแข่งขัน demo แรกยังจำไม่ได้เลย
ไม่ใช่แกไม่อยู่ไหนหมายถึงตอนเนี้ยอยู่ไหน
หมายความว่าไง
แกได้วางไว้ปะล่ะ ไม่ได้วาง
ก็ ผมก็เจริญรอยตามพี่เต้อะ
ฮะ
พี่เต้ทำการสตันอีกครั้ง
พี่โทษพี่เขา